บรรยากาศหน้างานวันนี้ครับ ริมแม่น้ำเลยครับ เขตอำเภอภูหลวง จังหวัดเลยครับ กับการส่งน้ำขึ้นที่ชัน กับท่อแรงดันรุ่นสิบ ออกแปดหมุนซ้ายครับ พาเพื่อนๆสมาชิก ดูน้ำด้านบนด้วยกันนะครับ เดี๋ยวไปดูปลายน้ำด้วยกันทางนู้นนะครับ พาเพื่อนๆสมาชิกดูน้ำออกปลายทางด้วยกันครับ ออกมาประมาณนี้ครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสมาชิกท่านใดสนใจโทรคุยกันครับ เรา ร้านสมหวัง อยู่ตลาดสำงามอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สาม ศูนย์ สาม เจ็ด ท่อแรงดันคุณภาพจัดส่งทั่วประเทศไทยวันนี้พวกเราทีมงานท่อแรงดันร้านสมหวัง ได้รับความไว้วางใจจากคุณพี่อุเทน อำเภอภูหลวงจังหวัดเลยให้ความไว้วางใจท่อแรงดันร้านสมหวังแล้วครับเยี่ยมครับ ขอบคุณครับ